ลูกตื่นบ่อยตอนคืนเพราะอะไรแม่พร้อมวิธีฝึกให้ลูกนอนหลับยาวตลอดทั้งคืนที่พ่อแม่มือใหม่ต้องรู้ สวัสดีค่ะ พบกับแม่โบนะทารกแรกเกิดจนถึง 2 เดือนตื่นบ่อยมากร้องไห้บ่อยโดยเฉพาะช่วงกลางคืน เพราะการทำงานของสมองลูกส่วนที่ควบคุมนาฬิกาชีวภาพยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ ลูกเลยตื่นคล้ายๆกับตอนที่อยู่ในท้องของคุณแม่นั่นก็คือตื่นบ่อยในตอนกลางคืน หรือหลับๆตื่นๆตลอด ซึ่งนาฬิกาชีวภาพนี้จะค่อยๆ พัฒนาจากแสงสว่างหรือแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาในห้องนอนของลูก และลูกได้รับการฝึกให้รู้จักกลางวันกลางคืนจากกิจวัตรประจำวันของคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จะต้องฝึกให้ลูกรู้จักกลางวันกลางคืน ฝึกได้เลยตั้งแต่ทารกแรกเกิดโดยการสร้างวินัยการนอนให้ลูก และวิธีพาลูกเข้านอนที่ไม่สร้างเงื่อนไขการนอนให้ลูกติด เช่น ดูดเต้าจนหลับ ดูดขวดจนหลับไกวเปจนหลับ โอ้ยแม่เหนื่อย แต่ปรับให้ลูกกินนมให้เสร็จจนอิ่ม จับลูกเรอจากนั้นก็วางลูกลงนอนบนที่นอนของเขาค่ะ ฝึกให้ลูกรู้จักตอนกลางวัน โดยการเปิดม่านให้แสงพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามา อุ้มลูกไปพูดคุยทักทายกับคนในบ้าน และพาลูกทำกิจกรรมกระตุ้นพัฒนาการต่างๆ เพื่อให้ลูกรู้ว่านี่คือตอนกลางวันมีแสงพระอาทิตย์แล้วก็มีเสียงและกิจกรรมในตอนกลางวันเกิดขึ้น ส่วนการฝึกให้ลูกรู้จักตอนกลางคืนนั้น จะต้องปิดไฟให้มืด หรือเปิดไฟสีส้มสลัวๆเพื่อกระตุ้นฮอร์โมนเมลาโทนินให้หลั่งเอื้อให้ลูกนอนหลับได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือจะต้องเงียบ นั่นเองค่ะ อุณหภูมิของห้องก็จะต้องไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว หากเปิดแอร์เปิดอยู่ที่มากกว่า 25 องศาเซลเซียสขึ้นไป มีกลิ่นบำบัดก็จะช่วยให้ลูกนอนหลับได้ดี ฉีดพ่นสเปรย์ช่วยลูกนอนหลับของ Master Rabbit Twinkle Spray ที่ที่นอนผ้าห่มลูก ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆ จากน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ มีส่วนช่วยให้ลูกนอนหลับได้ดี เมื่อลูกรู้จักทั้งกลางวันกลางคืน หรืออายุหลัง 2 เดือนไปแล้ว ลูกก็จะเรียนรู้และตื่นในตอนกลางวันมากขึ้น ลูกก็จะเริ่มรู้จักการนอนกลางวัน และจะนอนหลับในตอนกลางคืนได้นานขึ้นด้วยและเมื่อลูกอายุ 4-6 เดือน คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถฝึกให้ลูกนอนหลับยาวได้ เคล็ดลับฝึกให้ลูกนอนหลับยาวนอนหลับยาวคือลูกสามารถที่จะนอนหลับยาวได้โดยที่ไม่ตื่นขึ้นมากินนมเป็นระยะเวลาตั้งแต่ 6-10 ชั่วโมง ดังนั้นต้องฝึกให้ลูกเลิกมื้อดึกให้ได้ก่อน แล้วมาฝึกให้ลูกนอนหลับยาวค่ะ 1. คนฝึกจะต้องเป็นคนเดิม เช่น พ่อหรือแม่ 2. บ้านหลังเดิมที่ลูกเคยนอนประจำที่นอนห้องนอนไว้สำหรับนอนในตอนกลางคืนเท่านั้น 3. จัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการนอนคือปิดไฟหรือเปิดไฟแสงสีส้มสลัวสลัวฉีดสเปรย์ช่วยลูกนอนหลับง่ายของ Master Rabbit Twinkle Spray ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของสารสกัดจากดอกคาโมไมล์และน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์เป็นเจ้าเดียวที่เป็นสเปรย์ช่วยนอน ได้รับเลขจดแจ้งความปลอดภัยออร์แกนิกมี USDA Organic ได้รับใบรับรองจากศิริราชและมหิดล และผ่านการทดสอบว่าช่วยกำจัดไรฝุ่น จึงช่วยกำจัดไรฝุ่นบนที่นอนและผ้าห่มลูกได้ มีส่วนช่วยลดอาการการเกิดภูมิแพ้ จากไรฝุ่นที่ที่นอนลูกได้ และยังได้รับรางวัลจาก Amarin Baby and Kids ด้านนวัตกรรมยอดเยี่ยมตัวช่วยคุณแม่มือใหม่อีกด้วย ยิ่งทำให้แม่ของเรามั่นใจหยิบมาใช้เพื่อเป็นตัวช่วยให้ลูกของเรานอนหลับได้ดี ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ฉีดพ่นที่นอนผ้าห่มลูกก่อนนอนทุกคืน ช่วยให้ลูกหลับง่ายหลับดีตลอดทั้งคืนมีติดบ้านไว้อุ่นใจค่ะแม่ 4. ทำกิจวัตรก่อนนอนและตื่นนอนเป็นเหมือนเดิมทุกๆวัน เช่น พาลูกเข้านอนก่อน3 ทุ่ม อ่านหนังสือนิทานให้ลูกฟังก่อนนอน และกระซิบข้างหูเบาๆว่า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ และปลุกลูกตื่นในตอนเช้าก่อน 8 โมง เปิดม่านให้แสงแดดส่องเข้ามา แล้วก็กระซิบข้างหูว่าอารุณสวัสดิ์ค่ะลูก 5. หลีกเลี่ยงการนอนช่วงเย็นหลัง 5 โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะว่าอาจจะทำให้ลูกนอนดึกได้ 6. เลี่ยงการทำกิจกรรมที่โลดโผนตอนก่อนนอน เช่น ยกลูกขึ้นสูงในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าจะทำให้ฮอร์โมนอะดรีนาลีนลูกหลั่ง และทำให้ลูกนอนหลับไม่สนิท ตื่นบ่อยในตอนกลางคืนได้ 7. เลี่ยงการดูจอทีวีจอมือถือ เพราะจอเหล่านี้มีแสงสีฟ้าอาจจะทำให้ลูกนอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่สนิทได้ 8. กลางวันให้ลูกเล่นเยอะๆ ให้ลูกนอนกลางวันประมาณ 2-3 รอบ รอบละประมาณ 1-2 ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้ลูกนอนหลับยาวตลอดทั้งคืนแล้วค่ะแม่